เมืองงามสามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานีสันติสุขแดนใต้ มื้อนี้พาพี่น้องเรามาชมบรรยากาศ เรือกอและเนาะครับเนาะ สูงท่วมหัวเลยพี่น้องครับ ใช้เวลาเพิ่นบอกว่าลำนี้ประมาณเจ็ดเดือนเนาะครับเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ความยาวนี่พอสมควรนะครับพี่น้องครับ ลายก็จะสวยงามนะครับเนาะ
สามแสนกว่าบาท สามแสนกว่าบาท อันนี้ลำใหญ่ครับ ลำใหญ่ อันนี้สร้างเสร็จแล้ว เสร็จไม่รวมเครื่องยนต์นี่ ราคา
ราคา สี่แสนกว่า
สี่แสนกว่าบาท กว่าบาท
นี่นะครับ ลำนี้ที่เพิ่นกำลังเฮ็ดก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ขั้นต้นนะครับเราก็จะได้เรือกอและนะครับ ต้องใช้ โอ้ยากพอสมควรเด้อครับพี่น้อง ต้องมีความชำนาญความเข้าใจนะครับเนาะ พู้นนะพี่น้องครับ อยู่ที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะครับเนาะ อาจจะบ่ เพิ่นบอกว่าลำนี้ประมาณสี่แสนกว่านะครับ สี่แสนหรือประมาณสี่แสนนะครับ ถ้าเฮ็ดแล้วนะครับเนาะ ที่พาไปเบิ่งเมื่อกี้ก็เหลือแต่ระบายสีนะครับเนาะ
แม่แม่แม่สวัสดีครับ แม่ ครับผม แม่ แม่ แม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่ที่เยอะสวัสดีครับ